ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีความเสื่อมคลาย ไม่มีสิ่งใดที่จะ มั่นคงตั้งมั่นเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นะ ทุกสิ่ง ล้วนแต่มีความ เสื่อมคลาย ไม่มากก็น้อยในตัวของมันนะ ในธาตุต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะธาตุดินน้ำไฟลมที่เราสัมผัสที่เราอยู่ใกล้อยู่ไกล ล้วนแต่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามสภาวะ ที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละสิ่ง ก็เหมือนขันธ์ของเรานะขันธ์ห้าที่เรายึดเป็นของเราก็เหมือนกัน นะรูปเวทนาสัญญาสังขารต่างๆล้วนแต่เป็นธรรมธาตุอย่างหนึ่งที่มีความเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่นะ แล้วก็ดับไปนะตามเหตุตามปัจจัยของสภาวะของขันธ์ห้าเหล่านี้ สิ่งใดไม่เที่ยงนะสิ่งนั้นก็ย่อมเป็นทุกข์ นะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นย่อมเป็นอนัตตานะเหมือนดังที่พระสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะ ก็แสดงว่าขันธ์ของเราที่เราเห็นอยู่ที่เราพิจารณาอยู่เนี่ยล้วนแต่เกิดความไม่เที่ยงอยู่ทุกขณะ นะอยู่ทุกขณะ อยู่ที่ว่าจะ มากหรือน้อยตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละขันธ์วันหนึ่งอาจจะ เกิดดับของทางรูป มากกว่าทางเวทนา หรือบางทีทางสัญญามากกว่าทางสังขารนะ แต่แล้วสิ่งเหล่านี้ขันธ์เหล่านี้ก็เกิดดับ นะ เกิดดับเป็นธรรมชาติแม้แต่ตัวที่เราไปรู้ ขันธ์เหล่านั้น ก็คือสิ่งที่ไปรับรู้ก็ไม่เที่ยง นะเดี๋ยววิ่งไปรู้รูปเดี๋ยววิ่งไปรู้เวทนาเดี๋ยววิ่งไปรู้สัญญาเดี๋ยววิ่งไปรู้สังขาร นะจิตของเราก็ไม่เที่ยงนะ สามารถดับไปได้ตาม สภาวะขันธ์ที่จิตเข้าไป รับรู้อยู่นะที่จิตไปยึดอยู่ นะ เมื่อเราเห็น ตามความเป็นจริงด้วยการปฏิบัติด้วยการโยนิโสใคร่ครวญด้วยปัญญาด้วยเอาสติสมาธิไปใคร่ครวญก็จะเกิดปัญญาสิ่งที่เห็นขึ้นจริงในขณะนั้น นะ ที่มีอยู่จริงเกิดอยู่จริงดับอยู่จริง นะจางคลายอยู่จริงนะมันคือตัวปัญญาตัว ไตรลักษณะ นะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเองนะเช่นนั้นเองใน ระบบของไตรลักษณ์นะมันไม่เป็นอย่างอื่นไปได้นอกจาก ไตรลักษณะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง นะให้ทุกคนเพียรทำนะ ทั้งสมถะ นะและก็ปัญญาให้มากๆนะให้มากๆเท่าที่มีเวลาเท่าที่มีเหตุปัจจัย นะพิจารณาปัญญาอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวไหนก็ได้ที่เราถนัดที่เราเห็นง่ายนะไม่ว่าอนิจจังเห็นอนิจจังง่ายก็เจริญอนิจจังเยอะๆเห็นทุกขังง่ายก็เห็นทุกขังไปเห็นอนัตตาง่ายๆก็เห็นอนัตตาไป ไม่ว่าจะเห็นตัวใดตัวหนึ่งนะ ก็คืออันเดียวกัน มันมีเหตุปัจจัยเนื่องกันอยู่นะก็ขอเจริญพร